สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ
เฮ็ดแอซิด นี่ให้เบิ้งครับ เฮ็ดแอซิดบ้างถังแซกเปิบ ยังไม่ได้แล้ว
ไม่ยาหรอกไหม
ยังไม่ได้แล้วครับเฮ็ดแอซิด นะครับ
ชีสไหนปูนมาสิบเอ็ดโมง
จักเดี๋ยว
ก็ประมาณนี้นะ
ไม่ใช่ห้าโมงเย็นบ่
นี่เรื่อยๆเนาะ
สวัสดีแอดชัยนะครับผมเปิดในโน้ตบุ๊กขอบพระคุณมากครับนะครับก็เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เออพี่ชิด
โอ้
ติดตาม
ยโอ้ยก็ก่อน
รถปูนมากกันเฮ็ดเลยเหรอ
แอดชัยมีคน
ง่วงง่วงง่วง
แบบ
ถามแผ่นทอง
ไม่ใช่หรอได้ล่ะ
อ่ายังส่งได้หรือส่งมาได้เรื่อยๆครับ
เรียบร้อยหมดแล้วเหลืออีกเส้นเดียวเนี่ย
แผ่นทองที่ เอฟ ซี ส่งมารอบแรกนะครับนะไม่ว่าที่น้องมนเขียนให้หรือเอฟ
บ่ต้องมัดเนาะบ่ต้องมัด ถ้าดิมัดก็พันกันไว้
ซี ส่งมาเอาไว้ที่ฐาน
มันโทษตะเนงกี้
เขาก็ต่อ
เอาเนี่ยเอา
เรียบร้อย
น่ะ
อืม
แล้วเทปูนหล่อเรียบร้อย
บิ๊กบิ๊ก
หยุดนะ
ส่วนเอฟ
มามัดก็ได้เอาไว้
ซีที่จะส่งมาก็จะเอาไว้ใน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 
ไว้คนเตะ
เอาไว้ว่า
ตัว ในลำตัวขององค์
เอาดิไป
ได้อยู่ นะก็ยังส่งมาได้เรื่อยๆนะครับแผ่นทอง
มั่วไปบ่
นะครับยังส่งมาได้เรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดัดก่อน
นะคุณแซมดีมากเลยนะสวัสดีครับแอดชัยนะพี่พันนีขอบพระคุณมากพี่หน่อยนะครับ แอดชัยไปก่อนนะเป็นกำลังใจให้นะ
บ่ดัดก่อนไหมล่ะ ใจเย็น
พี่คอยสิบอกสู่ฟัง
ครับทุกช่อง
ที่เราเฮ็ดสไลด์อะ
เอา
เรากินพื้นที่เพิ่มไปอีกลุงจัดสรรให้แค่เจ็ดเมตร
เพื่อนให้ห้าสิบเส้น
เพิ่นจัดสรรให้แค่สิบเมตร
เรียกไป ทับไปเรื่อย
เพิ่นถมไว้ให้แค่เจ็ดเมตรเพิ่นถมไว้ให้แค่เจ็ดเมตรกินเลยเข้าไปอีกห้าสิบเซน
เจ็ด เพื่อนให้ห้าสิบเส้น
ครับผมเพิ่นก็เลยต้องแบบว่าเอ่อต้องเฮ็ดกันดินสไลด์ที่จริงแล้วคือกินพื้นที่
เท่ากับเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะเนาะแอนเนาะ
เก้าร้อยเก้า
ครับ
บ่ได้กินเพิ่นบอกว่า
สิบบาทจากราคาปกติ
ของผู้
เพิ่นว่าง
หนึ่งพันหกร้อย
อื่นเขาเจ้าเทเอาแค่
ไก่ถังแสกเพิ่นว่างไก่
สี่สิบ
เขาเจ้าเทแค่เจ็ดเส้น
ถังแสกมันออกไปบ่ได้เพราะถ้าบ่ไก่ถังแสกถ้าบ่ดินมากันมันก็สิ
แค่แค่แค่เจ็ดเส้นแล้วก็
วันนี้วันเดียว
ดินมัน slope อยู่แล้วมันบ่สไลด์ครับ
ลงไป ลงไปปั๊บมันดินก็สิพังๆอ่ะนะ
เนาะดินมัน slope อยู่แล้วบ่สไลด์ครับคือที่ของผมครับผมบ่เกินเจ็ดเมตรครับคือที่ของผมนะครับเบิ่ง
จากราคาปกติ
บ่เกินเจ็ดเมตรเห็นปะของข่อยบ่ต้องเฮ็ดกัน
หนึ่งพัน
เจ้าบอกว่าเจ้าสิเฮ็ดระเบียบออกไปฮอด
ดินสไลด์ครับผม
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบบาทใช่ไหม
โพน เจ็ดเมตรห้าสิบซ้ำข่อยเอฟ
ปกติตั้ง
ซี
จากราคาหกพันโอ้
เสาครับ
น่า
ไม่ใช่
เขาบ่ได้กินพื้นที่ได้ครับเอาแค่อันพื้น
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบบาท
<laughs>
ที่ของข่อยเจ็ดเมตรครับผม
มันเจ็ดเมตรซ้ำถังแซกเจ้าออกไปฮอดคอหญ้าเอา
ข่อยก็ว่าสิกบฝังแซกฝังแซกซื่อๆ
นาน นานนานเพิ่นยืนออกไปห้าสิบเซนนี่ขอนของข่อยนะครับ
เล่าเถียงข่อยเล่าเถียงข่อยเห็นปะ
วันนี้วันเดียว
เห็นบ่เสื้อข่อยโลดเพิ่นเฮ็ดระเบียบอย่างไร
อืมวันนี้วันเดียว
แล้วไม่แต่กี่โมงกี่คุยว่าไม่ไม่บ้านผมเม็ดผู้เดียวบ้านผมเม็ดผู้เดียวท่าน
มันก็ต้องออกห้าสิบเซน ผมก็เฮ็ดห้าสิบเซนคือกัน เอา
บ้านเจ้ากินพื้นที่ผู้เดียว
เจ้ากับเบิ่งแม่เนี่ย เฮ็ด
เห็นเจ้าว่าต้องเถียงเจ้า
คอยเจ้าเฮ็ด
เจ้ากินพื้นที่มาเอาเจ้ากินพื้นที่มาเอาเจ้า
ฮะ
ฮะ
กินเพราะเจ้ายอมรับมาก่อนเจ้าเอาเลยกว่ามูมันมา
คอยบ่ได้กิน คอยบ่ได้กินคอยบ่ได้กินเพิ่นให้
ถ้าระเบียบเนี่ย
เจ้าเลยกว่ามูมันมา
ก็เพิ่นให้
เอ้าเห็นบ่ผู้อื่นเขาเจ้าก็บ่ต้องเฮ็ดต้องเจ้าบ่ได้เลยคือเจ้าแม่
เออ เอามันสิเลยยังไงก็เจ้าบ่เฮ็ดเนาะเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดระเบียงหลังบ้านคือเฮาบ่ได้นั่นเนาะเฮาเฮ็ดระเบียงหลังบ้านเนาะ
ง่วงเขาลามไปแล้ว
เจ้าบ่ต้องเถียงเจ้าบ่ต้องเถียง
ถ้ามาอยู่ตั้งแต่
เถียงบ่ กวนกวนอีหลีเด้ เอฟซีสั่งโปรหรือยัง
บ่ได้ดอกมันมัด หยาม
ให้คิดปากแปรอะ
บ่
สั่งหรือยัง
ล่ามมันไว้
ไป
อ่ะสั่งให้ทุกช่องนะครับนะ
บาง
โปรของคนที่รักกันนะครับเนาะ
บางมัน เคยบางมันตัวรวมมันตัวโอ้ยเด้
เซรั่มหนึ่งเสื้อหนึ่งนะเก้าร้อยเก้าสิบ เอฟ ซีสั่งเลยนะครับเนาะ
เออ แล้วเขาไปเบิ่งมันดอกมันสิล่วงแล้วมันบ่ได้ไปไส
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามด้วยเบื่อเสียงสิบมาซะ
ลวดไปมัด
ลุงให้ทุก
ยึดไว้
ลุงให้ทุกหลังค่ะถูกต้องครับ
ลูก
มันตัวออมดิ
นะ ก็ยื่นออกไปถ้า
อ๋อ
จังบ่ได้
ถ้าออกจากเจ็ดเมตรมันจะอยู่ประมาณ
บางเล็กเนี่ย
มันประเวียงม
ห้าสิบเมตรก่อนจะถึงัแนวต้นข้าว
นตัวออมสบาย
คุณ
นู่มือเฟือง
เออห้าสิบเซน
ฮะสิ
นะครับห้าสิบเซน
คุณบางมันทีโอ้ย
มันบ่ได้ทุกหลังหรอกเอา ผู้เดียว
เคยบัมหกไว้ขันกี้เต้
ไอ้ไอ้
ค่อยเห็นเจ็ดเมตร
ไอ้
บัม
ก่อน
มี
หกไว้ขันกี้เลยกิ
ลวดบ่
ยังบานหกของเวยยังหกของเอฟซี
เอาลวดไปมัดไอ้ยึดไว้ก่อนนั่นน่ะ
เลย
กิ
มันเด้งดึงดึงอยู่น่ะ
กิตัวชัวปรับบังมันหก
กดเอาหักขึ้นเอา
ว่าขึ้นเมียเฮ็ดบ่เป็นอีกแล้วโอ้ยทั้งลูกพี่ทั้งลูกน้องเนาะ
เอฟซีคันเวียบัมหก
นั่นเด้หัวมันกดตัวนี้ กดจิกไว้ไหม
ทั้งลูกพี่ทั้งลูกน้องหาตำรวจรัดตำรวจ
เลี้ยว
รถไฟรอดแล้ว
มัดอยู่หั่นเมีย
โอ้ยแค่เอาลวด
แปะแปะแปะ
ไปเอาจอดร่มมาแอน
มามัดยึดไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
สามีหลายกลัว
ซื้อ
นี้ไปติดก่อน
มัว
ก็อยากให้มันแน่นบ่ได้เนี่ย
อันนั้นติดได้มันก็ร้อน
เนี่ย
เจ้าจะดังไปทำไมเขามีสามคนเจ้าคนเดียวจะสู้ยังจะสร้างเจ้าอะ
จริงๆอ่ะบ้านทุกหลังที่ลุงกำลุงป้ากำหนดให้คือเจ็ดเมตร
น่ะลงไปบัดนี้
ที่ลุงป้ากำหนดให้คือเจ็ดเมตรนะครับนะแต่ทีนี้
โมเมนอันตกไอ้ตัวขอต้อมันน่ะนะ
เจ้าเตะเราไปยังกูนี่นะ
พอดีตำแหน่งที่ออกไปน่ะ หลังจากเจ็ดเมตรจะยื่นออกไปได้อีกประมาณห้าสิบเซน
เลือดไหลจงไม่น้องเคย
ห้าสิบเซน
นี่เดี๋ยวเขากับพันกันไว้อยู่นี่
เขาเอาตีนมาให้ปะ
ไม่คนต่างกันสามสาม
คนรักกันชอบกันเอาตีนมาให้อย่างเงี้ยเหรอ
สามคนทำให้
ร้อนร้อนร้อน
เอาแปดสิเมิร์ด เอฟ ซี พี่รอมมาแล้วเนี่ยใครอยากถามพี่รอมเนี่ยถามได้เลยครับว่าทำไมพี่รอมถึงกลับบ้านทำไมถึงไม่สร้าง ถามเลยครับเนี่ยเจ้าตัวมาแล้ว เอฟ ซี ถามเลยครับว่าทำไมพี่รอมถึงไม่สร้างบ้านถึงจะกลับบ้าน
พี่รอมเขาจะถอยจากลุงเขาจะทิ้งลุงพลป้าแตนแล้ว
นี่ครับตัว
นี่
จะบอกนะ
ตัวจริงเสียงจริง เอฟซี
ยอด
สวัสดีค่ะ
นี่แหละที่บอกว่าอยากกลับบ้านเพราะอะไรทำไมถึงไม่สร้างบ้าน
อยากให้ชิดไปอยู่ใกล้ตอนนี้เก้าหลอดจะได้เพิ่มเป็นสิบสองหลอด
นะครับ ที่อยู่มาไกลแล้วหนึ่งนะ
แอดชิดกับแอดชัยนะเดี๋ยวไปดูก็ทะเลาะกัน เอฟ ซี ทำเสียงดัง
เอฟซีลอยหลอด
ที่ฆ่ากันอยู่แล้ว
เอฟซี เอ้ยเสียงมันไหนก็มาสู้เพิ่นหรอกครับ
อยู่ดิ
ไม่ทันแล้วหรอกแอดชิดมัน
นะ
เถียงกันเว้ย
เก่ง เดินเห็นไหมใส่
เสียงยาวแบบแป้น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 ลุง
ใส่แว่นดำแล้วตอนนี้นะ
ลุงยังยอมเลยถ้าลุงยอมผมคงไม่เหลือแล้วล่ะ นะครับ
เฮ้ย ไอ ดี ไลน์ค่ะศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกใช่ไหม
น่ามากอย่าลืมนะเอฟ ซีนะ โฟของคนที่รัก
ศูนย์
ศูนย์
กัน
ศูนย์เก้าแปด
เก้า
เซรั่ม
อ๋อศูนย์เก้าแปด
ห้าหกห้า
เดี๋ยวนะนะเดี๋ยวนะ
ห้าสองหกหก
ว่าเบิดหมูไม่ได้จ่ายมาเป็นคน
ศูนย์เก้าแปดห้าหกห้า
มีเพื่อนเดียว
ใช่ไหม
จำได้แค่เบอร์เดียว
อีนี้ แมน
ศูนย์เก้าแปดใช่ไหม
เขาเรียกลุงพ้นมาทุบแต่ผมเรียก
ศูนย์เก้าแปดห้าหกห้า
อืม
พ่อใหญ่พ้น
นี่คือจริงๆแล้ว
ห้าสองหกหก
ผม
เออตู่
ผมเลยงงอยู่นะครับเถียงไม่ทันพี่อัญญาแมนครับ
ห้าสองหกหก แล้วก็
คนเราคือจังคนเอิญพญาชัยนี่แหละ มันคนเราแบบว่า
ศูนย์เก้าสองเจ็ด
เจ้าเอิ้นคอยใส่พ่อใหญ่คอยบ้านนี่แก
อืม
คอยอายุหน่อยก็เจ้า
สมน้ำหน้า
ศูนย์เก้า
ถ่ายคลิปสั่น
โอ้เอิ้นคอยเอิ้นน้องกันตัว
สอง เจ็ด
คลิป
อายุน้อย
เก้า
หาคลิป
กว่าแม่
เออน้องไส้
สี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหก
เออ ป้าอายุน้อยกว่าไปเอิ้น
สองหก
ห้าสองหกหกเด้อ
พ่อใหญ่พะนะ เป็นแต่เครียดแท้เป็นแต่เป็นแต่มาซอยเทปูนใน
อืม แล้วก็
เอฟ ซี
ไม่ใช่ไม่ใช่คือมันที่ผม
เขาทักมาในคลิป
คือมึงเถอะ
คอมเมนต์คลิปนี่ไง
อืม
โอ้โห
คนเมาแดดคนเมาแดด
โอ้ยเน็ตเนาะเน็ตเน็ตเน็ต
แจกกลางปางเลย
โอ้ยไลฟ์สด
นี่แหละครับ ก็
อ๋อ
เต
รอที่
ถ่ายคลิป
คลิปอืม
บ้านแอดชิดนะครับแล้วก็บ้านลุงพันธุ์
โอ้สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ เอฟซีทุกท่านนะคะ
ตอนนี้แอดชิดก็ปรับไวเมดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็รอ
ตอนนี้นะคะเมฆครึ้มมาแล้วนะคะ ปูนจะมาตอนไหนบ้านแอดชิดก็ยังไม่รู้นะ
รอบสิบเอ็ดโมงเนาะ
เอฟซีบอกว่ามาสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงก็จะเทปูนแล้วก็
ตอนนี้มันเที่ยงครึ่งแล้วแอดแอนคิดว่าน่าจะเป็นห้าโมงเย็นแน่นอนเลยนะเอฟซี
เรียนโมงไหนมันเที่ยงกว่าแล้วพุ่นน่ะ จ้าเอิญพญาพ่นนอนหลับนอนเว้นอยู่พุ่นน่ะ
หวาย
เดี๋ยวเราคอยรอลุ้นนะเอฟซี
หรือว่าปูนมาบ่าย
ว่าจะได้เทปูนไหม
คุณเขาเงียบนอนแล้ว
มาบายแล้วตอนนี้เขาต้อง
นะคะ
หรือครับ
เที่ยงกินเขาวเนี่ย
ตอนช่วงนะบ่ายๆนี้นะคะ
ถ้า เขาจะเงียบๆเขาจะนอนถ้าเราได้
ค่ะ ก็นะชิดก็กำลังนะคะ
ไปล้างค่าให้พ่อนะ
เขาเรียกว่า เอ่อ
อ่ะเดี๋ยวผมก็ฝากกดไลค์กด sub
ใส่ไวเมียดอยู่นะคะ ตอนนี้เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
นะ
subscribe ติดตามด้วยนะ
เอาก็กิน
เออใส่
เอฟ ซี
เขา
ไวเมียดอยู่นะตอนนี้
นะครับเดี๋ยวผมก็จะลงไลฟ์แล้วนะครับนะ
มีเงินนั่น
โอ้ยดูนะเมฆนะ
เดี๋ยวเราจะกิน
ฝนจะตกแล้วตอนนี้
ซื้อยังไงซื้อเอาดิ
ขนมจีนเสร็จแล้วก็จะ
นี่ค่ะ
นี่นะคะตอนนี้ช่าง
เตรียมตัวทำงาน
เหนียวปึ๊ดเลย
ก็อ่ะ
นะครับวันนี้ผมก็จะเสริมแนมบ้าน
ตอนนี้ก็กำลังเถียงกัน
นะครับทำบ้าน
นะคะ
ไม่ได้เอสใช่
ทำเสริมคานเสริมอะไร
นี่
คือแล้วขนมจีน
จะลงเอยกันอย่างไรดี
อ๋อก็ยังว่า
คือมีสองมืออยู่
แตว
ว่างกล้องไว้เถอะตัว
เอซิดพูดหายใจทางไหนคะทางผิวหนังครับ
เอาบิ๊ก
บางตัวบะตะมือคนมิวสนุบางเลยตัวจูบางเลยมันตัน
เอซิดหายใจทางผิวหนังครับ
อืม
ลองรำคาญเสียงซิดถ้าเสียงซิดขึ้นปุ๊บ
มันไต จำอ้อยโม
อ่านะคะนี่ค่ะ
กล้องสิเงียบกิ๊บเลยแปลกขึ้นกัน
ก็เขาเรียกว่า
ยักเป็นอีหยัง
ใส่ไวเมียดเนาะนะคะ
นะครับดีกันครับ
ลองส่งเสียงมึงเดี๋ยว
อยู่ใกล้ๆยังมาอยู่เอซิดบอกผมห้องสิเงียบเลยนะ
ปูไวเมดเสร็จแล้วนะคะ
อืม
เอฟ ซี ปูไวเมดเสร็จแล้วนะคะ
ก็ตอนนี้ก็รอรถปูนเนาะ
นี่นะคะ ไม่ทราบว่าปูนมาตอนไหนเนาะ
ข้างล่างอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเวลามันก็ล่วงเลยมาเยอะแล้ว เอฟ ซีเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ
ถ้าถ้ารอถึงห้าโมงเย็นก็นั่งทั้งวันเลยวันนี้
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที
จ้ะ พี่จะพลาดอีกหรือเปล่าเนี่
เดี๋ยววันนี้ผมก็จะทำ
ย
<laughs>
เอ่อสลับประตูหน้าบ้านเสริมคานใต้ใต้ท้องบ้าน
จากห้าโมงเย็นเอฟ ซี ห้าโมงเช้านะตอนนี้ก็ผ่านไปเที่ยงครึ่งแล้ว
แล้วก็ หารองรับ
ยังไม่มีวี่แววว่ารถปูนจะมา
บ้าน บ้านเรียงหลังบ้านจะได้งานดี
<laughs> แม่แดนก็คิดว่า
นะครับ
น่าจะเป็นห้าโมงเย็นนะ
พี่ละวันยังไม่ตอบเลยว่าตุ๊กคนสวยเพิ่นสิกลับบ้านครับเพิ่นกินฮอดบ้านย่านเพิ่นย่านบ้านเฮีย
นะ เนี่ยค่ะลายเมียดนะบ้านแอดชิด ปูพร้อมที่จะเทปูนเรียบร้อยแล้วนะนี่ค่ะ
ย่านบ้านหายเลยต้องรีบกลับไปดูบ้าน นะอย่าไปดูก็ไม่ต้องกลับไปอยู่เลย นะครับเดี๋ยวบ้านจะรก นะครับ บอกว่าจะกลับไปแต่งงานบอก
นี่
แอดชีบอกว่าจะกลับไปแต่งงาน
ซื้อข้าวมาพร้อมนะเด้ออยู่บ้านหาดนะ
เรียกแอดชิดเผาซิดเลยมาสั่น
เสื้อไปตบเตียให้ต้านี่
ฮะ
เลย
เสื้อไปตบสระหอย
เผาซิด
โมบีน้องเฮ้ย
ห้าบาทเลยเอาดิบิ๊กบิ๊กบิ๊ก
อืมยายมอนปรับ
โอ้
ขอให้ยอดขายยอดปังปังๆนะครับ โฆษณา ว่า ผู้ว่าชัชชาติได้โฆษณาเต็มเต็ม นะครับ เดี๋ยวเลย นะครับ
อืม
ชิดชิดอย่าปวดที่วรรณภาบอก เอฟ ซี ผมจะให้เบิ้งคนกินเขาพี่น้องผมแอบกินเขา เบิ้งนะครับ นั่งกินเขาพี่น้องเอ้ยมันจะเหลือตัวบ่ครับนั่งหลังสอบ
โอ้ยรู้เด้อบ้านนั้นแอบส่องเฮากินข้าวเด้อ
ยอดวิว
ข้างกินแล้วมาทั้งนั้นน่ะ
รู้เด้อบ้านนู้นแอบส่องบ้านนี้กินข้าว
ยอดวิวกับว่ามี
กูน่ะ
เอ
ตั้งบักหลายกล้อง
อ
ไปเหลือตัวได้ปะ
แอบส่องแอบส่อง
มือว่านคลิปเพิ่นห้าหกพันคลิปผมสองพัน เอฟ ซี ยอดวิว ผมเจ้าเบิงเอา
จะบ้าไหนเปล่า กับเบี้ยผมจะเป็นหมื่นคน
หาเว้า
นี่มาเจ้าอัน อัน สาวแกยังเอาไม่ขอเบิ่งอยู่
ไปเบิ่งว่าป้าคลิปมันเห็นเมื่อวานหกพันกว่าคลิปผมสองพันเมื่อคืนผมบอกโอ้ยคลิปแม่ อ้าวคลิปพญพ่นนั่นน่ะ นะครับ อ่ะประมาณนี้นะ เอฟ ซี
อืม
อุ้ยสะดุย
บล็อกลุงจิมด่วนเอ้าพญจีมาบอกใส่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่พญจีมาลุงจิมไม่ใส่ครับ ไปสีบอกก่อน เบิดเวลาโอ้ของแท้นะครับ จิมมี่เรื่องจริงของแท้แน่นอนครับ ทั้งคานทั้งสัญลักษณ์ทั้ง
แอดชัยหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง
การคอมเมนต์นี่แน่นอน นะครับ
หนึ่งชั่วโมงเด้อ
บล็อกลุงจิมมาสั่นนะครับแน่นอน นะครับคุณมาปางบอกบล็อกลุงจิมด่วนมาสั่น
บอกลุงจิม
ลุงจิมเพิ่นมากครับเปิดเวลาเนี่ย
ลุงจิมอยู่ในบ้าน
อ่ะลุงจิมมี่ เฮ็ดปลาปลาโอ้แม่นครับอ่ะเดี๋ยวงานวันนี้ผมจะมีเดินหลายอย่างเดี๋ยวจะเดินท่อน้ำเดินอะไรอีกเยอะมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน
เดี๋ยว ดูสิ
เอฟ ซี แต่ว่างานผมเยอะนะครับเดี๋ยววันนี้ผมอาจ
ตอนนี้ช่างก็
สองวันนี้อาจจะไม่ได้ไปช่วยลุงเลยผมบอกก่อนนะเพราะว่าผมต้องเร่งบ้านก่อน
ทำการพักแล้วนะคะ
นะครับบ้านคนอื่นผมก็ยังไปช่วยไม่ได้เพราะบ้านผมก็ยังไม่เสร็จ นะครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ
นะ
ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
ทำบ้านผมก่อนบ้านผมไม่เสร็จไปช่วยคนอื่นไม่ได้บ้านแอชชีนี้ไม่ต้องไปทำเลยปล่อยเลย
ให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะขอบคุณค่ะ
ให้คนลาดปูนเอาเลยครับ
อย่าลืม ที พี Coffee ที พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ให้คนนี้เอาเลยนะ